สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลเช่นเคยนะครับมาข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับเมื่อคืนครับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก็สามารถคว้าสามแต้มสำคัญนะครับแล้วก็ ขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งนะครับของพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้สำเร็จนะครับผมนัดนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าอาร์เซนอลเนี่ยไม่ใช่แค่คว้าสามแต้มได้เท่านั้นนะครับตอนนี้กำลังสร้างสถิติด้วยนะครับคือตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยรักษาคลีนชีทได้ห้านัดติดแล้วนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าฤดูกาลนี้เนี่ยทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยนอกจากจะมีเกมรุกที่เด็ดขาดแล้วนะครับแล้วก็เป็นการต่อบอลทีมเวิร์กที่ดีมากๆแล้วเนี่ยเกมรับเนี่ยคือหัวใจสำคัญของเขาเลยนะครับที่ทำให้เขาแข็งแกร่งได้ขนาดนี้นะครับผม โดย สถิติต่างๆที่ออกมาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องติดตามกันต่อไปนะฮะว่าจะจุดจบเป็นอย่างไรนะครับจะสามารถคว้าแชมป์สำเร็จได้หรือไม่นะครับผมก็เอาใจช่วยมากๆครับตอนนี้เหลืออีกไม่กี่นัดแล้วนะสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ ตัวผมแอบเอาใจช่วยอาร์เซนอลนะคือมันเป็นอะไรที่คือฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาเกือบแล้วเกือบมาหนึ่งครั้งแล้วแต่ว่าสิ่งที่เห็นขึ้นก็คือ เขาไม่ใช่ลูกฟลุกครับฤดูกาลนี้เขายังคงแข็งแกร่งอยู่และแกร่งกว่าเดิมด้วยนะก็หวังว่านะครับจะเป็นอะไรที่ น่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าพรีเมียร์ลีกจะน่าสนุกมากๆเลยนะครับถ้าผลัดกันได้แชมป์แบบนี้นะครับผมมีทีมมากมายที่ลุ้นแล้วก็ไปถึงแชมป์ได้เหมือนกันนะครับสำหรับบอลลีกเนี่ยมันทำให้ลีกสนุกขึ้นนะครับผม โอเคครับไปที่ข่าวต่อไปนะครับเมื่อคืนครับไบรตันนะครับที่พ่ายอาร์เซนอลไปนะครับก็เดชบี้ครับได้ออกมาบอกนะครับว่าทีมเขาเนี่ยก็เล่นได้ได้ได้เต็มที่มากๆแล้วนะแต่ว่าเขาเขาต้องจำใจต้องแพ้เพราะว่านักเตะเจ็บเยอะเหลือเกินนะครับผมแล้วก็ดาวรุ่งก็เริ่มเห็นแววที่ดีแล้วนะครับคือเห็นเริ่มเห็นเริ่มฉายแววของตัวเองกันแล้วแต่ละคนนะสำหรับดาวรุ่งของไบรตันเขานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะก็ต้องบอกเลยนะว่าคือสำหรับผมนะคือเอานักเตะเจ็บเยอะก็จริงแต่ว่าตอนนี้ยากฮะที่หยุดอาร์เซนอลได้นะแต่เนี่ยคือมุมมองของเดชิบี้เขานะครับก็ต้องก็ต้องยอมรับเหมือนกันให้เครดิตครับคือไบรตันตอนนั้นก็มาดีเหมือนกันนะแล้วก็แน่นอนครับพอเป็นสโมสรที่ไม่ได้เป็นสโมสรใหญ่นะฮะเพราะนักเตะหลักเจ็บเนี่ยการทดแทนนักเตะเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับมันไม่ได้เหมือนทีมใหญ่ที่สามารถเอาตัวสำรองลงมาเล่นแทนตัวจริงได้โดยไม่เคอะเขินมากเกินไปนะครับยังไงก็เอาช่วยไบรตันครับขอให้จบในตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับในฤดูกาลนี้นะครับก่อนที่จะปิดฤดูกาลนะครับผม
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
โอเคครับไปที่ข่าวต่อไปนะครับผมแอสตันวิลล่าครับหลังจากทำได้แค่เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับสามประตูต่อสามนะครับทางวัตกินเนี่ยเขาก็ได้ออกมาแล้วศูนย์หน้าเขาออกมาบอกว่าสิ่งหนึ่งเลยนะที่ทีมเขาขาดไปนะครับก็คือการจบสกอร์ได้แบบทีมใหญ่ๆเขานะครับผมคือ กองหน้าต่อมีความคมแค่ไหนนะครับผมเชื่อว่าทั้งเกมเก้าสิบนาทีมันจะมีจังหวะจบได้บ้างแหละนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกองหน้าที่คมมันก็ทำประตูได้นะครับแต่ทีมใหญ่ๆเนี่ยอย่างแมนซิตี้ลิเวอร์พูลนะครับเราเห็นทีมที่เวลาเขาทำเกมรุกนะครับเข้าทำเนี่ยมันสร้างโอกาสได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้โอกาสในการทำประตูนะครับ มันมีโอกาสมากมายมหาศาลมากกว่าทีมเล็กๆทั่วไปนะครับผม ซึ่งวัตกินเขาก็มองถึงตรงนี้นะครับตัวเขาเองคนเดียวเนี่ย มันไม่สามารถจัดการได้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำรูปแบบเกมรุกได้นะครับเรียกว่ากระหน่ำซัมเมอร์เซลนะ <laughs> มันต้องพึ่งพากันทั้งทีมครับมันเป็นเรื่องของ เทคนิคนะครับมันไม่สามารถทำโดยคนใดคนหนึ่งได้นะครับอันนี้วัตกินเขาออกมานะครับออกมาแบบ พูดจาแบบเหมือนน้อยอกน้อยใจนิดๆหน่อยๆนะไม่ได้ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรมากนะครับแต่ว่ามันคือการเสียดายโอกาสนะครับแล้วเขาก็มองถึงมุมนี้นะครับในการที่ทีมเขาพลาดโอกาสสักคว้าสามแต้มไปนะครับอะไรแบบนั้นครับผม โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปเลยดีกว่าครับผมก็นะครับเดี๋ยวคืนนี้แดงเดือดนะครับผมก็แน่นอนครับก็จะมีคนออกมาพูดอะไรต่างๆพอสมควรนะฮะก็ตอนที่ส่วนใหญ่ๆที่ออกมาพูดเนี่ยจะเป็นทางด้านแมนยูนะจะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีโอเล่กุน่าโซชานะได้ออกมาพูดนะเขาบอกว่าอ่าเขาเชียร์ให้นัดนี้ผีใช้ความเร็วนะในการที่จะปราบกับหงส์นะฮะเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นบอลได้ยากนะครับไม่เล่นอยู่ในเกมเขานะครับคือบี้แม้กระทั่งไม่ได้บอลก็ต้องวิ่งกันตาแตกนะครับจะเอาชนะให้ได้นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ผมเชื่อว่าสิ่งนี้แค่นั้นไม่พอครับผมเชื่อว่าหลายๆอย่างมันเป็นเรื่องของปัจจัย นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของสถานการณ์นั้นๆนะครับเช่นที่คราวที่แล้วเนี่ยที่สามารถเอาชนะได้เนี่ยผมก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะ แมนยูยิงได้ก่อนด้วยนะพอแมนยูยิงได้ก่อนมันเกิดความหวังในในความรู้สึกของนักเตะนะครับว่าเขาสามารถจัดการลิเวอร์พูลได้เหมือนกันนะครับมันก็เลยสู้กันได้แบบนั้นนะครับแต่ผมเชื่อว่านัดนี้นะถ้าเป็นลิเวอร์พูลอัดก่อนนะบอกเลยนะครับเตรียมครับ <laughs> เตรียมเลขสูงๆไว้เลย <laughs> นะครับน่าจะมีปรากฏการณ์อะไรที่ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลเอาแน่นะครับแล้วก็ อ่าน่าจะสำคัญมากๆด้วยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเอาคืนนะครับกับกับนัดที่แล้วเหมือนกัน <laughs> นะครับผมบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนัดนี้ยังไงผมก็ยังมองไปลิเวอร์พูลนะก็ต้องดูนะครับคืนนี้ผมว่าสนุกแน่ๆครับผมสำหรับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับข่าวสุดท้ายนะครับก็เป็นทาง โจโคนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเขาพูดถึงนะครับนักเตะนะครับที่ตอนนี้เนี่ยแพรวๆที่สุดเลยนะครับโคพาเมอร์นั่นเองนะครับเขาบอกว่านี่เป็นการซื้อตัวที่สุดยอดของความคุ้มค่านะครับของฤดูกาลเลยทีเดียวนะครับผม ดีลนี้นี่เป็นดีลที่ อ่าพิเศษมากๆนะครับสำหรับเชลซีนะครับเป็นปรากฏการณ์ครั้งหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า เนื่องด้วยนักเตะเนี่ยอายุไม่ได้มากมายด้วยนะครับแล้วก็ซื้อในราคาที่ก็ไม่ได้ถูกนะสำหรับผมนะครับสำหรับนักเตะอายุขนาดนี้แต่ก็ไม่ได้แพงจนโอเวอร์นะครับและดูสิ่งที่โคพาเมอร์ทำครับมันเหมือนการที่ได้นักเตะระดับแบบ สูงถึงขนาดร้อยล้านมาเลยทีเดียวอะฮะก็ อันที่ต้องยอมรับครับว่าโคลพาลเมอร์คือหัวใจของเชลซีจริงๆฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะ เป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่นะครับที่อยู่ในสโมสรนี้นะครับในกรณีที่จะไม่ย้ายไปไหนอีกนะเขาสามารถเป็นตำนานของที่นี่ได้เลยทีเดียวนะสำหรับโคลพาลเมอร์นะครับผมก็จะเห็นว่านักเตะนะครับนักเตะระดับตำนานของเชลซีนะครับแฟนๆเชลซีหลายคนเนี่ยก็ออกมายกย่องกันครับสำหรับโคลพาลเมอร์นะครับ ว่าอ่าน่าจะเป็นนักเตะที่สำคัญที่สุดของทีมเลยทีเดียวนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ